มาแล้วครับขบวนรถจักรบำรุงทางนะครับรบน039นะครับ วันนี้ทำหน้าที่ ทำขบวนรถบรรทุกหินนะครับ นี่นะครับนานๆได้เห็นนะครับรบน039นะครับ เป็นรถจักรบำรุงทางนะครับลากขบวนบรรทุกหินมานะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ มาอย่างแรงเลยนะครับวันนี้ ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ